สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องสมบอย Channel แล้วอยู่กับผมสมบอยเช่นเคยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีวันหยุดยาวนะครับ แล้วก็รวมถึงน้องๆที่ปิดเทอมแล้วด้วยนะครับ โอ้ส่วนใหญ่ช่วงนี้น่าจะปิดเทอมกันหมดแล้วใช่ไหมฮะ แล้วก็เปิดเทอมอีกทีนี่น่าจะเป็นช่วงเดือนธันวากันเลยนะครับนะฮะยังไงช่วงนี้นะครับอยู่บ้านพักผ่อนนะครับก็ขอให้มีความสุขกันทุกคนเลยนะครับ และสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่หยุดอยู่บ้านนานจนไม่รู้จะทำอะไรนะครับ ก็อย่าลืมนะครับเปิดคลิปช่องสมบอยดูคลิปสนุกสนุกเพลินๆกันได้เลยนะครับอ้าวโอ้โหแล้วด้านนู้นนะครับดูเหมือนจะมีคนมานั่งกุ้มใจอะไรอยู่ตรงนั้นครับ เดี๋ยวเราไปดูเขาหน่อยดีกว่านะครับ สวัสดีครับโอ้โหใครครับเนี่ยหน้าตาเหมือน SCP 096 เลยนะครับเอ้าพี่ SCP 096 จริงด้วยครับเนี่ยโอ้โหแล้วทำไมหน้ากลายเป็นอย่างนี้ครับเนี่ย พี่สมบอยครับ ผมอยากจะเข้าแก๊งพี่คอสตูมแมนด้วยนะครับ โหจะไปเข้าได้ไงครับ เราเป็นคนละเผ่าพันธุ์กันนะครับ คุณเป็นเผ่าพันธุ์ SCP ไม่ใช่เหรอครับ ส่วนพี่คอสตูมแมนเขาเป็นเผ่าพันธุ์เทเวอร์เฮเดสัน คือตอนนี้ผมเบื่อเบื่อครับไม่มีอะไรทำเลยครับ อยากมาออกช่องสมบอยด้วยนะครับ เห็นพี่สมบอยไม่ค่อยทำ SCP เลยนะครับ โหอยากจะเข้าแก๊งด้วยเหรอครับเนี่ย เอาไงดีครับน้องๆครับ เราจะให้ SCP 096 เราเข้าแก๊งกันดีไหมครับเนี่ย สวัสดีครับพี่สมบอย อ้าวใครเรียก อ้าว โอ้ Forgotten Baby ก็มาเขาด้วยเหรอครับเนี่ย มาทำอะไรแถวนี้ครับ อ๋อพอดีผมมาเดินเล่นสูดอากาศนะครับ ช่วงนี้อากาศดีเหลือเกินนะครับ เลยออกมาสูดอากาศหน่อยนะครับ ว่าแต่พี่สมบอยทำอะไรอยู่เหรอครับ อ๋อ ตอนนี้กำลังคุยกับ 096 อยู่นะครับ พอดี 096 เนี่ยเขาอยากจะเข้าแก๊งพี่คอสตูมแมนด้วยทำยังไงดีครับ Forgotten Baby โหเอายังไงดีครับ พี่คอสตูมแมนก็ไม่รู้อยู่ไหน ได้ข่าวมาว่าไปเจอสาวมาด้วยพี่คอสตูมแมน 096 ครับ เราจะเอาไงดีครับ พี่คอสตูมแมนก็ไม่อยู่ซะด้วย โอ้ช่วยผมหน่อยนะครับพี่สมบอยครับ ผมอยากออกช่องพี่สมบอยจริงเลยนะครับ โอ้เอาไงกันดีครับเนี่ยน้องๆ เราจะให้ 096 เขาว่าเข้าร่วมแก๊งคอสตูมแมนกันยังไงดีเนี่ย พี่สมบอยครับ ผมคิดวิธีออกแล้วครับผมอ้าวคิดวิธีออกแล้วเหรอครับน้อง Forgotten Baby ลองเอาผมไปรวมร่างกับพี่ 096 ดูไหมครับ อ๋อรวมร่างกันเหรอ คืออะไรอ่ะทำไมผมไม่เคยได้ยินมาก่อนเลย โอ้ไม่เคยได้ยินได้ไง นี่แสดงว่าไม่ใช่แฟนพันธุ์แท้ช่องสมบอยนะเนี่ย ช่องสมบอยเขามีรวมร่างกันมานานแล้ว ใช่แล้วครับพี่ 096 เอาเป็นว่าระหว่างที่เรารอพี่คอสตูมแมนเนี่ยเราก็มาลองรวมร่างกันดูก่อนละกันนะครับ อ๋อเอาอย่างนั้นก็ได้ครับ ลองดูก็ได้ครับ อย่างน้อยผมก็จะได้ออกช่องสมบอยกับเขาสักที โอเคครับงั้นสองคนนี้นะครับ รวมร่างกันได้เลย โอ้โหแสงแสบตามาก เฮ้ย เฮ้ย อะไรกันเนี่ย เฮ้ย โอ้โห นี่มันอะไรกันเนี่ย การรวมร่างระหว่าง 096 กับ Forgotten Baby กลายเป็นอะไร โอ้ไหนลองลุกขึ้นยืนหน่อยครับ ลองลุกขึ้นยืนให้พี่สมบอยดูหน่อยครับ โอ้โห อะไรครับเนี่ยนี่มันผีถั่วหรือเปล่าครับเนี่ยอ้าวโอ้ยอย่าเพิ่งอายเถอะครับอย่าเพิ่งอาย Forgotten Baby เขายังไม่อายเลยใครบอกว่าผมไม่อายแล้วครับพี่สมบอยผมก็อายกับเขาเหมือนกันนะเนี่ยพี่ดูสิกลายเป็นร่างอะไรไปแล้วเนี่ยโอ้เป็นประสบการณ์ใหม่ที่ผมไม่เคยเจอที่ไหนมาก่อนเลยครับการรวมร่างของผมกับ Forgotten Baby เอาล่ะเพื่อพิสูจน์96จะได้ออกช่องสมบอยผมยอมเป็นตัวตลกตลกแบบนี้ครับผม ว่าแต่แล้วเราต้องทำอะไรต่อครับพี่สมบอยตอนนี้พวกพี่คอสตูมแมนก็ไม่อยู่ซะด้วยเราลองไปหาอะไรทำกันดูเล่นๆก่อนดีไหมครับพี่สมบอยว่าลองมาเล่นวิ่งไล่จับกันในเขาวงกตกันก่อนดีกว่า ก่อนจะไปเล่นเกมนะครับลืมตั้งชื่อให้กับร่างนี้เลยครับพี่สมบอยคิดไปคิดมาแล้วดูแล้วมันเหมือนถั่วเลยนะฮะงั้นพี่สมบอยขอตั้งชื่อเลยแล้วกันนะครับว่าเจ้าผีถั่วนั่นเองเอาละครับน้องๆครับเดี๋ยวเราไปเล่นเกมหนีผีถั่วในเขาวงกตกันดีกว่านะครับ เอาละครับน้องๆครับและตอนนี้นะครับเราก็อยู่กันในแมปเขาวงกตกันแล้วนะครับและตอนนี้นะครับก็อยู่กับน้องผีถั่วด้วยนะครับน้องผีถั่วโชว์หน่อยครับโชว์ตัวหน่อยครับนี่ฮะหน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับผมก็เดี๋ยววันนี้นะครับกติกานะครับจะมีอยู่ว่านะครับพี่สมบอยนะครับจะต้อง ผ่าเขาวงกตนี้นะครับตามจากทางนู้นนะฮะมาถึงอาคารด้านบนนี้ให้ได้นะครับโดยที่จะต้องวิ่งหนีเจ้าผีถั่วนี่นะครับจะต้องวิ่งหนีนะครับมีโอกาส3ครั้งนะครับในการเล่นนะครับน้องๆลองมาทายกันดูดีกว่านะครับว่า3ครั้งนี้นะครับพี่สมบอยนะครับจะสามารถขึ้นไปบนยอดอาคารนั้นได้หรือเปล่านะครับหรือว่าจะโดนเจ้าผีถั่วนี้จับกินทั้ง3รอบนะครับลองมาทายกันสนุกๆได้เลยนะครับเอาละครับพี่สมบอยนะครับจะทำการนะครับทิ้งระเบิด C4 นะครับเป็นสัญญาณแห่งการเริ่มเกมนะครับเอาครับเดี๋ยวเรารอสัญญาณนิวเคลียร์เกิดขึ้นนะครับเป็นสัญญาณแห่งการเริ่มเกมเกิดขึ้นแล้วครับตอนนี้นะครับนิวเคลียร์เริ่มทำการแล้วนะครับพี่สมบอยนะครับต้องเดินทางลัดเลาะไปตามเขาวงกตนะครับโดยที่ไม่ให้เจ้าผีถั่วนะครับจับได้นะครับไปครับตอนนี้พี่สมบอยนะครับพยายามลัดเลาะไปตามทางนะครับไปตามทางนะครับโดยที่ไม่รู้ว่าอะไรอยู่ข้างหน้านะครับ ตอนนี้นะครับจะทำได้หรือเปล่านะครับโอ้โหยังไม่เห็นท่าทีของผีถั่วว่าโอ้ทางตันครับมาเจอทางตันซะแล้วนะครับพี่บอยครับต้องย้อนกลับ
お前はもう死んでいる。
อ้ายผีถั่ว <laughs> โอ้ย ผีถั่วทำไมมาเร็วขนาดนี้ครับเนี่ยผีถั่วเอาละครับและสำหรับรอบแรกนะครับพี่สมบอยนะครับก็เจอน้องผีถั่วนะครับจัดการไปเรียบร้อยซะแล้วนะครับผมโอ้โหเดี๋ยวรอบนี้นะครับต้องมาแก้มือนะครับรอสัญญาณระเบิดเท่านั้นนะครับ เกิดขึ้นแล้วครับมีระเบิดเกิดขึ้นด้านโน้นแล้วครับ เอาละครับรอบนี้นะครับโอ้โหแสงแสบตาไปแล้วครับผีถั่วจะมาทางไหนนะครับพี่บอยนะครับต้องเลือกใช้วิธีนะครับนี่ฮะขึ้นไปบนกำแพงซะเลยกันครับโอ้โหนี่ฮะเป็นวิธีการที่ โกงน้องผีถั่วกันเล็กน้อยนะครับนี่ครับอะไรฮะต้องกระโดดไปตามกำแพงครับนี่ฮะโอ้ถ้าเราหล่นไปข้างล่างเราก็สู้เขาไม่ได้นะครับเราต้องออกกันโอ้ยเกือบหล่นนะครับโอ้ยต้องกระโดดให้ดีนะครับอย่าหล่นโดยเด็ดขาดนะครับโอ้ยผีถั่วมาดูแล้วครับโอ้ยผีถั่วมาแล้วนะครับโอ้ยถ้าหล่นนี่ น่าจะไม่รอดนะครับไปครับโอ้ใครที่เล่น Roblox นะครับบ่อยๆนะครับ map กระโดดนี่น่าจะเซียนนะครับน้องผีถั่วตอนนี้เหมือนจะหายไปแล้วนะครับ ต้องใช้โอกาสนี้นะครับในการรีบขึ้นอาคารให้ไวนะครับจะสำเร็จหรือเปล่านะครับต้องตามเอาใจช่วยกันหน่อยนะครับ ต่อนี้นะครับโอ้โหเหลือจะถึงอาคารแล้วนะครับผีถั่วอยู่ไหนนะครับ ดูหน่อยไหม ไม่เห็นแล้วครับท่าทางจะติดบั๊กอยู่ที่ไหนสักแห่งแน่ๆครับ อย่างนี้ก็เสร็จพี่สมบอยนะครับผีถั่ว เอาละครับตอนนี้นะครับพี่สมบอยลงบันไดมาแล้วนะครับและกำลังจะเดินขึ้นอาคารนะครับโอ้โห ผีถั่วครับงานนี้นะครับเสร็จพี่สมบอยแก่ๆนะครับ โอ้ผีถั่วตามมาไม่ทันนะครับ
お前はもう死んでいる。
โอ้ยผีถั่วมาแล้วโอ้ยผีถั่วขึ้นมาแล้วมาเร็วโอ้ยมาเร็วมากเฮ้ยเฮ้ย โอ้ยผีถั่ว ยังไงครับนี่ โอ้โหนี่จะขึ้นถึงยอดอยู่แล้วนะครับเนี่ยโอ้ยมาโดนผีถั่วจัดการตอนจบสกันนะฮะเอาละครับผีถั่วนี่โหดจริงๆนะครับโอ้โหเมื่อกี้จะถึงยอดอาคารอยู่แล้วแท้ๆนะครับยังตามมาหาพี่สมบอยได้อีกนะครับเนี่ยอ๋อพี่สมบอยรอบนี้โอกาสสุดท้ายแล้วนะทำให้ได้นะพี่สมบอยนะไม่งั้นผมจะคลั่งโชว์แบบนี้โอ้โหแล้วดูผีถั่วครับผีถั่วเป็นอะไรครับนี่ <laughs> ตอนนี้ผีถั่วจะถอดหัว Forgotten Baby ออกหรือเปล่าครับโอ้ยพวกจะรวมร่างกันอยู่แท้ๆนะครับอ๋อไม่ได้ถอดครับไม่ได้ถอดครับมันเป็นท่าครับมันเป็นท่าเฉยๆครับโอ้ยนี่นะครับผีถั่วเราออกอาการครับมีการยืดเส้นยืดสายผีถั่ว <laughs> โอ้ยไปแซวมากไม่ได้เลยครับผีถั่วนี่วิ่งมาชนเฉยเลยนะครับเอาละครับและรอบนี้นะครับก็จะเป็นโอกาสสุดท้ายของพี่สมบอยนะครับว่าจะสามารถหนีเจ้าผีถั่วขึ้นไปบนอาคารนั้นได้หรือเปล่านะครับ นี่ครับโอ้ระเบิดทำงานแล้วครับโอ้ยรุนแรงมากครับมีควันกระเด็นมาด้วยนะฮะโอ้แล้วต้องระวังไอระเบิดด้วยนะครับนี่ฮะไอความร้อนของระเบิดนิวเคลียร์นี่ทำให้เราเสียเลือดได้เลยครับโอ้ตอนนี้เริ่มเบาลงแล้วครับโอ้แล้วดันมาทางยากอีกครับ ไปครับพี่สบอยครับโอ้นี่ครับทางตรงยาวๆเราก็ต้องวิ่งครับวิ่งไปครับ ตอนนี้น้องผีถั่วนะครับ ยังไม่ออกมาให้เห็นนะครับแกอาจจะหลบอยู่ที่ไหนสักแห่งนะครับไปครับตอนนี้พี่สบอยนะครับต้องพยายาม กระโดดไปตามกำแพงให้ดีนะครับผีถั่วจะตามมาทันหรือเปล่าไม่รู้นะครับโอ้กระโดดไปครับกระโดดไป โอ้ตอนนี้ต้องดูโอ้ผีถั่วมาอยู่นี่ครับโอ้ยเอาไงกันนะครับเนี่ยลงได้ไหมครับเนี่ยถ้าลงมันจะตามมาหรือเปล่าโอ้ยมันดักอยู่นี่ครับ โอ้ยผีถั่วดักอยู่ข้างล่างครับโอ้ เราต้องไปหลอกล่อให้มันไปทางอื่นก่อนนะครับเจ้าผีถั่วนี่นะฮะ ให้ไปไกลๆก่อนนะครับเพื่อที่ว่าเราจะได้มีเวลาในการวิ่งขึ้นอาคารนะครับไปครับเรากระโดดไปด้านนี้ครับโอ้ย เกือบตกกำแพงนะครับโอ้โห ตกมาได้ยุ่งเลยนะครับหมดโอกาสกันเลยทีเดียวนะครับ โอ้โหเอาละครับไปครับตอนนี้ครับเราเริ่มภารกิจหนีผีถั่วกันแล้วนะครับ เอาครับพี่สมบอยจะสามารถขึ้นไปบนอาคารได้หรือเปล่านะครับโอ้โห ลุ้นจนพูดผิดกันเลยทีเดียวนะครับไปครับกระโดดรัวๆโอ้โหวิชาแมว9ชีวิตไปแล้วครับวิชาแมว9ชีวิตขึ้นอาคารไม่มองข้างหลังครับวิชาแมว9ชีวิตไม่มองข้างหลังไปแล้วครับตอนนี้ผีถั่วยังไม่เข้าประตูมาโอ้โหรอบนี้นะครับน่าจะได้นะครับเอาแล้วครับโอ้ยไปแล้วครับขึ้นอาคารไปแล้วครับผีถั่วหาเราไม่เจอนะครับผีถั่วไม่เจอเรานะครับและก็เรียบร้อยครับโอ้ผีถั่วมาไม่ทันนะครับเย้พี่สมบอยทำได้นะครับ ว้า โอ้โห เอาแล้วครับโอ้โหก็เรียกได้ว่านะครับรอบที่3นะครับพี่สมบอยนะครับสามารถหนีเจ้าผีถั่วนี้ได้นะครับเอาละครับน้องๆครับและนี่ก็คือนะครับผีถั่วนะครับหรือว่าการรวมร่างนะครับระหว่าง SCP 096 และ Forgotten Baby นั่นเองนะครับโอ้โหเอาละครับและสำหรับคลิปผีถั่ววันนี้นะครับโอ้โหน้องๆครับดูแล้วเป็นไงครับชอบกันหรือเปล่านะครับยังไงถ้าชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พี่สมบอยด้วยนะครับและสำหรับใครนะครับที่ยังไม่ติดตามช่องสมบอยนะครับอย่าลืมติดตามช่องสมบอยด้วยนะครับกดตรงนี้เลยนะครับผมและสำหรับวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณน้องๆทุกคนนะครับที่รับชมคลิปช่องสมบอยนะครับคลิปหน้าจะเป็นอะไรนะครับอย่าลืมตามดูกันต่อนะครับวันนี้ลาไปก่อนแล้วนะครับสวัสดีครับ